เกียรติร่วมประกอบพิธีเปิดโครงการ พัฒนาจังหวัดซึ่งในส่วนของกระทรวงเกษตรโดยกรมปศุสัตว์ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมกิจกรรมส่งกิจกรรมหลักส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและมาตรฐานคุณภาพโคเนื้อพันธุ์ดีแบบครบวงจร ในส่วนของโคขุนเจ้าพระยาบีฟนะครับงบประมาณที่สนับสนุนให้กระทรวงเกษตรโดยนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงและเกษตรและสหกรณ์ที่ มีการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้และเพื่อเปิดไว้และมีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในภาพรวมซึ่งโครงการนี้นะครับได้รับรายได้ได้อย่างรวดเร็วตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรและประชาชนได้อย่างแท้จริงและมีรายได้เพิ่ม
ปศุสัตว์จังหวัดชัยนาท หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน ปศุสัตว์อำเภอวิทยากรเจ้าหน้าที่ และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ตามที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยนาท ได้จัดทำแผนงานโครงการพัฒนาจังหวัดชัยนาท ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนในกิจกรรมหลักส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และมาตรฐานคุณภาพโคเนื้อพันธุ์ดีแบบครบวงจร ที เอ พี ถ้าได้เมื่อไหร่เนี่ย ท่านท่านสบายใจได้เลยเพราะว่าจะมีเขาเรียกมีบริษัท เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยรับนักติดเทรนก็ละ เหมือนเราเนี่ยเราก็อยากให้ติดเทรนของเขาเนี่ยคือถ้าติดแล้วเนี่ย เพื่อยกระดับและศักยภาพในการแข่งขัน และหลุดพ้นจากการเป็นหนี้และมีรายได้ที่สูงขึ้น สามเท่ารวมถึงการปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตร เพื่อเป็นมิตรและกับสิ่งแวดล้อมก่อนได้อีกครั้ง จังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีเหตุที่สำคัญของจังหวัดชัยนาทอีกชนิดหนึ่ง หรือที่เรียกว่า Product Champion โดยมีการรวมกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายที่มีความเข้มแข็ง และนำไปสู่ระบบสหกรณ์ ทำให้เกิดการสร้างรายได้เป็นอย่างรูปธรรม บูรณาการโครงการที่เกี่ยวข้องขอขอบคุณวิทยากรทุกท่าน ที่ได้ มันสร้างได้แต่ถ้าจะให้ยั่งยืนมันก็ต้องมีการตลาด ถ้าสร้างแล้วไม่มีการตลาด อย่างที่เราบอกทำมาแล้วขายไม่ได้ เกษตรกรก็จะก็เลยนะมันก็จะถดถอย หายไปนะครับแต่ถ้าสร้าง สร้างได้แล้ว ขายได้ ท่านเป็นก็เลยแนวหน้าแนวหน้าก็เลยนะ ทุกคนแนวหน้าฝ่าฟันเพื่อให้แนวหลังตามมาถ้าแนวหน้า ไปไม่ได้แนวหลังมันก็ไม่ตามมานะครับก็ก็ฝากตรงนี้ด้วยแล้วกันว่าในเมื่อเรากำลังจะพัฒนา สายพันธุ์ของเราให้เป็นที่ยอมรับของตลาด ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร และให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในจังหวัดชัยนาท บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกอบรมหลักสูตร เพิ่มประสิทธิภาพ การ
อืม แค่นี้พอ ได้